ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 Hour Score ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับพบกับผมบายสะโพด45 Hour Score นะครับก็เหมือนเดิมครับผมก็พบกันประจำวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับผมศุกร์หรรษานะครับผม ก็ต้องบอกว่า ก็เหมือนเดิมครับวันนี้ผมจะพา FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 Hour ทุกท่านครับไปวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ VIP ครับทัศนะบทวิเคราะห์คู่ VIP สูงแรก ของผมประจำค่ำคืนนี้นะครับผมก็ก่อนอื่นก็ไปสรุปผลคู่ VIP ของผมในค่ำคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า ผมให้ไปสูงแรกโรเซนบอกนะครับครึ่งแรกก็จบสกอร์ที่ 1-0 นะครับผม ก็มาตามนัดจริงๆนะครับผมก็จบเกมน่าจะจบที่คู่นี้น่าจะจบที่3-1ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็บอลก็มาตามนัดครึ่งแรกก็มีสกอร์เกิดขึ้นที่1ลูกนะครับ ก็คู่นี้ก็ถือว่ามาตามนัดก็ยินดีกับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับรวมไปถึงบอลเช้าที่ผมให้ทุกเช้าก็บวกกันทุกวันเลยนะครับผมก็ ต้องบอกว่า ก็ยินดีกับ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับผมก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมจะพา FC ทุกท่านนะครับไป วิเคราะห์นะครับฟุตบอลสูงแรกคู่ VIP ของผมนะครับประจำค่ำคืนนี้นะครับผมก็ วันนี้ผมจะหยิบราคาสวยๆอีกหนึ่งทีมนะครับผมที่มาเป็นคู่ VIP ในประจำค่ำคืนนี้ที่โอกาสที่จะเกิดสกอร์นะครับเป็นไปได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมคู่นี้ก็ต้องบอกว่า เป็นราคาบอลที่เปิดมาได้สวยงามอีกราคาหนึ่งนะครับคู่นี้นะครับ เป็นเกมพบกันระหว่างนะครับเฟรเดริเซียนะครับผมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวีบอกนะครับผม ก็เฟรเดริเซียนะครับอันดับ5ของตารางครับก็วีบอกก็อันดับ1ของตารางนะครับผมก็ต้องบอกว่าคู่นี้นะเปิดราคามา ได้สวยงามมากเลยนะครับผมก็คู่นี้เป็นฟุตบอลเดนมาร์กนะครับดิวิชั่น1รอบตัดเชือกนะครับแข่ง เที่ยงคืนตรงนะครับถ้าภาษาบ้านเราก็ถ้า พูดก็แข่ง 00.00 นาทีนะครับแข่งเที่ยงคืนนะครับคู่นี้ เป็นฟุตบอลที่เปิดราคามาได้สวยงามนะครับและราคาก็บ่งบอกการเกิดสกอร์อย่างเห็นได้ชัดเจนบวกกับสถิติของทั้งคู่ที่พบกันก็ต้องบอกว่าเป็นสถิติที่สวยงามนะครับก็ มี2เมตรยืนพื้นขึ้นไปนะครับบวกกับวันนี้นะครับผมได้เปิดราคามาสวยงามขนาดนี้ก็โอกาสที่จะเกิดสกอร์ก็เกิดขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมก็ถ้าพูดถึงศักยภาพทีมก็ต้องบอกว่าปีโบกนะครับ ที่เป็นทีมที่ ศักยภาพทีมที่เหนือกว่านะครับแต่เฟเดอริเซียนะครับวันนี้ในเล่นในบ้านก็ ชุดนี้ก็เสียประตูบ่อยมากเลยนะครับบนมาถึงบีบอกช่วงนี้ก็กำลังเข้าฝักเลยนะครับแนวรุกก็ ต้องบอกว่าคืนนี้นะครับ มันอย่างแน่นอนครับคือผมในราคาที่บ่งบอกการเกิดสกอร์ก็โอกาสที่จะเกิดสกอร์ก็มีเป็นไปได้สูงนะครับตั้งแต่ครึ่งแรกขึ้นไปเลยนะครับคู่นี้ก็ราคาเปิดมาสวยนะครับ ไปดูในเรื่องราคานะครับสถิติบวกราคาได้นะครับก็ ไม่มีอะไรต้องกลัวในการลงทุนนะครับก็บอลที่เปิดราคามาสวยส่วนมากจะมาตามนัดแทบทุกทีมนะครับผม ก็วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็ไปดูในเรื่องราคานะครับคู่นี้นะครับผมก็ เจ้ามือนะครับเปิดให้เจ้า คู่นี้ราคานะครับเจ้ามือเปิดให้ทีมเยือนนะครับ V บอกนะครับ เปิดราคาต่อที่1ลูกนะครับจ่ายน้ำ 1.87 และ จ่ายน้ำให้ทีมรองเฟเดริเซียนะครับที่ 2.02 ครับคู่นี้เปิดสูงเต็มเวลามาที่3ลูกนะครับจ่ายน้ำ 1.86 นะครับและเปิดภูแพ้ชนะนะครับถ้าเจ้าบ้านนะครับเฟเดริเซียชนะจ่ายที่ 4.82 ครับ และถ้าทีมเยือนนะครับวีบอกชนะจ่ายที่ 1.51 นะครับผม คู่นี้เปิดภูเสมอเต็มเวลามาที่ 4.14 นะครับ และคู่นี้ครึ่งแรกมีเรท 0.5 มาคุมโดยเป็นฝ่ายให้ทีมเยือนนะครับวีบอกนะครับแบกราคาต่อที่ 0.5 จ่ายน้ำที่ 2.14 นะครับ และจ่ายน้ำให้ทีมเยือนนะครับ เฟเดริเซียที่ 1.76 นะครับคู่นี้เปิดสูงเต็มเปิดขออภัยครับเปิดสูงแรกมาที่1ลูกนะครับจ่ายน้ำ 1.61 และเปิดภูเสมอครึ่งแรกมาที่ 2.37 ก็เป็นภูเสมอที่ต้องบอกว่า โอกาสในคู่นี้จากราคาจากสถิติที่พบกันจากราคาที่เปิดมาวันนี้ก็บ่งบอกการเกิดสกอร์อย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับคู่นี้ครับ2เม็ดมีแน่นอนครับยืนพื้นขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเกิดครึ่งแรกหรือครึ่งหลังนะครับก็ เราถ้าฟุตบอลนี้มีโอกาสเกิดสกอร์ขึ้นทั้งสองฝั่งโดยมี2เม็ดนะครับ2เม็ดยืนพื้นขึ้นไปในเกมนี้ ถ้าในแบบเทคนิคสกอร์สูงแรกเรานะครับไม่ว่าจะมาครึ่งแรกครึ่งหลังก็ โอกาสที่เราจะชนะในการลงทุนเป็นไปได้สูงเลยนะครับผมก็วันนี้บอลเปิดมาราคาสวยขนาดนี้นะครับก็ไม่มีอะไรที่จะกลัวนะครับผม ก็วันนี้ครับผมก็ สูงแรกคู่ VIP ประจำวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 วันนี้นะครับผมก็ ผมขอฟันธงไปที่ลีกเดนมาร์กนะครับผมดิวิชั่น 1 รอบตัดเชือกนะครับผมนี้ก็ ต้องบอกว่าแข่งเที่ยงคืน หรือแข่ง 0.00 นาทีนะครับเที่ยงคืนตรงนะครับภาษาบ้านเราก็วันนี้นะครับ คู่ VIP ทัศนะบทวิเคราะห์แนวทางบอลสูงแรกของวันนี้นะขอฟันธงไปที่นะครับสูงแรกนะครับ สูงแรก เฟรเด ริเซียนะครับวันนี้ แข่งเที่ยงคืน ตรงนะครับแข่ง 00.00 นาทีนะครับไปสูงแรกเฟรเดริเซียนะครับผมก็สูงแรกรอราคา1ลูก 0.5 คุ้ม1ลูก 0.5 ลูกนะครับคู่นี้ก็ราคา1ลูกมาแล้วนะครับผมก็จ่ายน้ำแห้งนิดหน่อยก็รอแค่3ถึง4ถึง5นาทีก็ราคาน้ำ 1.7 ถึง 1.8 ก็จะมาแล้วนะครับเพราะว่าราคาคู่นี้เปิดราคาสูงแรกมาไม่แพงสูงเต็มก็มาไม่แพงนะครับ ก็โอกาส ที่เกิดสกอร์เป็นไปสูงและเปิดมาราคาไม่แพงก็เหมาะสมแก่การนำไป วิเคราะห์นำไปลงทุนในด้านเทคนิคบอลสกอร์สูงแรกของแนวทางในแบบกลุ่ม15เวอร์ของเราก็เป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับในโอกาสที่เกิดสกอร์ในคู่นี้นะครับผมราคาเปิดมาสวยด้วยนะครับ ครับผมขอฟันธงไปที่สูงแรกเฟรเดริเซียนะครับสูงแรกเราราคา1ลูก 0.5 คุ้ม1ลูก 0.5 ลูกนะครับครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับผมครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับผมก็คำนี้ก็อยู่ ตลอดทุกคลิปของผมนะครับเป็นเทคนิคนะครับในกลุ่ม15เวอร์สกอร์ของเรานะครับแรกไม่มาเราก็ตามย้ำครึ่งหลังนะครับทันทีนะครับผมก็ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะเข้าไปรับทัศนะบทวิเคราะห์คู่ VIP ฟุตบอล ในแนวทาง 45 เวอร์แบบกลุ่มเราก่อนใครก็สามารถแอดไลน์เข้าไปขอเข้ากลุ่มได้นะครับโดย @45over นะครับผมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ @45over นะครับใส่แอด นำหน้าด้วยนะครับผมแอดไลน์นะครับ ก็ ต้องบอกว่า ในกลุ่มนะครับก็มีคู่ VIP ทัศนะบทแนวทางบทวิเคราะห์นะครับมากมายหลายทีมกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คู่ VIP ของประจำทีมเสือไม่ว่าจะเป็นบอลเช้าบอลบ่ายนะครับก็มีให้ท่านศึกษาได้ตลอด แทบจะทุกเวลานะครับในกลุ่มก็มีการแนะนำนะครับสิ่งดีๆมากมายนะวันนี้ก็ฝนจะตกนะครับผมก็ลมอาจจะแรงหน่อยอาจจะมีเสียงรบกวนอย่างอื่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ครับผมก็ท่านใดสนใจก็สามารถเข้า แอดไปขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับโดย แอดไลน์ไปบอกว่าบายสโพดแนะนำมาหรือฟังบทวิเคราะห์จากบายสโพดนะครับ45 Over Score ก็ดูช่องทางเข้ากลุ่มมาจากบายสโพดอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะ แอดไลน์ไปขอเข้ากลุ่มเลยก็ได้นะครับผมก็ ในกลุ่มก็เน้นแน่นอนครับโดยเฉพาะคู่ VVIP ประจำกลุ่มในแต่ละวันก็เป็นการโหวตเอาคะแนนที่มีโอกาสที่จะเกิดสกอร์ของทีมทีมนั้นให้ได้มากที่สุดนะครับเอามาโหวตทีมไหนที่มีคะแนนเยอะสุดก็จะหยิบมาเป็นคู่ VVIP ประจำกลุ่ม 45 เวอร์ของเรานะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์นะครับไปขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ @45over นะครับผมก็ในกลุ่มก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าในกลุ่มมีค่า support รายเดือนนะครับผม โดยเก็บเป็นค่า support คนที่มีใจนะครับต้องการเข้าไปศึกษาจริงๆหรือมีใจที่ต้องการเข้าไปรับบททัศนะบทวิเคราะห์ คู่ VIP ประจำในแต่ละวันก่อนใครนะครับก็สนใจจริงๆก็สามารถแอดไลน์เข้าไปขอกลุ่มได้นะครับก็เดือนละ300คิดไปก็วันละ10 บาทครับสำหรับแนวทางสำหรับการวิเคราะห์ สำหรับเทคนิคดีๆนะครับอีกมากมายในกลุ่มนะครับก็ มันไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับผมก็แค่วันละ10 บาทนะครับถ้าคิดง่ายๆนะครับท่านมีวิชาท่านเอาแนวทางไปลงทุนท่านได้มากกว่านั้นแน่นอนครับผมก็ ครับผมวันนี้ผมก็ขอจบคลิปบทวิเคราะห์คู่ VIP ของผมประจำคืนนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 เวอร์ทุกๆท่านนะครับโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมก็ฟังบทวิเคราะห์จากผมจบแล้วก็ขอให้กดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้พัฒนาและทำตรงนี้ให้ดีที่สุดต่อๆไปนะครับผมก็ท่านใดที่กดไลค์คอยกดเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในทุกๆคลิปหรือในเพจในกลุ่มก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมก็จะพยายามพัฒนาและทำตรงนี้ให้ดีที่สุดต่อๆไปนะครับเพื่อสมาชิกทุกท่านเพื่อกำลังใจที่ส่งมาของทุกๆท่านนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับไป ลีกนะครับส่งแรกทัศนะบทวิเคราะห์ส่งแรกคู่ VIP ของผมประจำคืนนี้นะครับ ก็ไปลีกเดนมาร์กในดิวิชั่น1รอบตัดเชือกนะครับแข่งเที่ยงคืน.00 นาทีนะครับผมก็ไปส่งแรก เฟเดริเซียนะครับส่งแรกรอราคา1ลูก 0.5 คูณ1ลูก 0.5 ลูกครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังนาทีครับ ทันทีนะครับผมบอลฟุตบอลที่เปิดราคามาได้ที่องค์ประกอบครบมาเต็มโอกาสที่จะเกิดสกอร์ก็เป็นไปได้ถึง 99.9% เลยนะครับผม 99.99% นี้คืออีก 1% คือบอลไม่เล่นตามราคานะครับผมคัดบอลก็คัดด้วยราคาสถิติและหลากหลายหลายอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องแรงจูงใจด้วยนะครับสำคัญ ก็วันนี้ก็ครับผมก็เอาสั้นๆก็ บอลฟุตบอลเปิดราคามาสวยชนิดก็อย่าไปกลัวนะครับผมในการลงทุนเราเล่นตามเทคนิคตามแนวทางของเทคนิค 45 เวอร์สกอร์ของเรายังไงก็โอกาสที่จะชนะในการลงทุน ในรูปแบบ 45 เวอร์ของเราเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับขอแค่อย่าใจร้อนครับใจเย็นๆนะครับเทคนิคของเราเป็นฟุตบอลใจเย็นนะครับคือเป็นฟุตบอลในการรอราคาในการลงทุนนะครับผม ก็วันนี้ผมก็ขอจบคลิปบทวิเคราะห์คู่ VIP สูงแรกนะครับทัศนะบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลสูงแรกของผมนะครับ by Support 45 เวอร์สกอร์นะครับวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผม ขอจบคลิปบทวิเคราะห์คู่ VIP ของผมแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม